สวัสดีครับนะครับ วันนี้วันจันทร์นะฮะวันทำงาน คนน้อยๆหน่อยนะครับ ที่ตลาดหงส์ทะเลนะครับ บรรยากาศนะครับ นะร้านค้านะครับ ที่นี่เราสามารถซื้ออาหารนะครับ มานั่งทานได้นะครับ แล้วก็ฟังเพลงพูดคุยกันนะครับ ร้านอาหารก็จะมีเยอะนะครับ มีหมูกระทะนะครับ มี ไข่ปรุงนะครับ มีร้านหมูอบโอ่งของผมนะครับ แล้วก็ร้านขายเครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่มมีทุกอย่างนะครับ แล้วก็มี ส้มตำนะครับ มีปลาหมึกนะครับ ราคาถูกครับลูกชิ้นนะครับ ก็ราคาทั่วไปเลยนะครับ เดี๋ยวพาชมนะครับ มีกาแฟนะครับ ในร้านก็ทยอยปิดวันนี้คนน้อยนะครับ เนี่ยร้านนี้ปกติก็จะขาย ปลานะปลาทอดนะครับ มีซูชินะครับ มีข้าวเหนียวไก่ทอดนะครับ แล้วก็ลูกชิ้นหมาล่าก็มีนะครับ น้ำผลไม้ก็มีครับ หมาล่าก็มีครับ ไก่ทอดนะครับในชิ้นละ10 บาท นะ น่าทานนะครับเนี่ย นี่นะมีกุ้งทอดครับ มีหอยนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่ ปิ้งย่างหมาล่านะครับ แล้วก็จะมี ไส้กรอกนะครับ มีแมลงทอดนะครับ มีเนี่ยครัวตายายอาหารตามสั่ง นะครับ นี่ถ้ามาเปิดถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็คือร้านก็จะเต็ม นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีปลาเผา นะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นขายกุ้งย่างนะ เนี่ยปลาเผานะครับไม่แพงนะครับ เริ่มต้นที่120 บาทนะครับ มีแมงกะพรุนลวกจิ้มนะครับ60 บาทนะครับ ครับเนี่ยมีหอย ร้านเนี้ยที่เด็ดนะฮะส้มตำนะครับ มีหลายอย่างนะครับเนี่ย มาเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับ น้ำผลไม้นะครับ ก็ราคาเหมือนกับที่อื่นเลยที่นี่จะไม่บวกเพิ่มนะครับ ลูกชิ้นก็10 บาท5 บาท10 บาท นะครับเนี่ยมีลูกชิ้น5 ไม้แถม1 10 ไม้แถม3นะฮะ เนี่ยลูกชิ้นนะครับ อันนี้เฟรนช์ฟรายนะครับ นะครับก็เชิญชวนนะครับ ปีใหม่นี้นะครับ ไม่มีที่เที่ยวไม่รู้จะไปไหนนะครับ ก็มานั่งเล่นนะครับที่นี่นะฮะ พิมพ์ใน GPS ว่าตลาดหงส์ทะเลนะครับ ก็มาเจอที่นี่นะครับ มีหมึกเมาคลื่นนะฮะตรงนี้นะครับ ร้านอาหารนะครับ ถ้าไม่ชอบสไตล์ตลาดนะครับ เราซื้อของที่ตลาดนะครับ ที่ตลาดหงส์ทะเลแล้วก็เราเช่าเสื่อ 30 บาท ก็มานั่งนะครับชิวๆได้ นี่นะครับ พาลูกพาหลานพาเด็กมาได้นะครับ มีสนามเด็กเล่นให้นะครับ แล้วก็มีลานพื้นที่ดูฮะสะอาดสวยงามนะครับ เนี่ยใต้ต้นไม้นะครับ มีไฟส่องสว่างนะครับ นะแต่ละ ท่าน นักท่องเที่ยวก็จะมา กางเก้าอี้นะครับ ปูเสื่อนะครับ นั่งชมทะเลนิ่งน้ำนิ่งนะครับ ลมพัดเย็นๆนะครับ ยุงไม่มีนะครับ ดูเขานั่งกันนะ ครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งสถานที่นะครับ พัทยามุมเงียบๆชมพระอาทิตย์ตกคิดถึงตลาดหงส์ทะเลนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ